สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jelly Art นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสีไม้อันนี้เลยนะคะ เป็นสีไม้จากประเทศจีนนะ ก็ชื่อว่า Phoenixcolor นะคะ เป็นแบบ สี่สิบแปด สีนะ อันนี้มันก็จะมีหลายขนาดนะคะ ซึ่งเราได้มาเป็นอันนี้นะ แต่ว่ามันจะมีขนาดที่แบบ น่าได้มากๆเลยนะ ก็คือ เจ็ดสิบสอง อันนะคะ ตัวแพ็กเกจอันนี้เนี่ยมันสามารถทำเป็น stand ได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูในตอนท้ายคลิปนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับอันนี้นะคะ ก็คือว่าเขาเหลาสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะ ในการเหลาสีนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังแถมกบเหลาดินสอมาให้ด้วย ต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันกับสีเครโยล่านะ อันนี้จะเป็นสีที่เราใช้ตอนเด็กๆนะคะ มันมีความรู้สึกเลยนะว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักนะ น้ำหนักของเครโยล่ามันจะแบบเบามากเลยทุกคน เวลาระบายมันก็คือแบบ ออกมาแบบ ระบายเร็วอะ แล้วก็โทนสีนะคะ มันต่างกันมากเลย โทนสีของเครโยล่ามันจะให้ความรู้สึกเป็นโทนสีแบบสว่างแบบที่เด็กใช้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่เป็น Phoenix มันจะให้ความรู้สึกเป็นสีอีกโทนนึงนะ แล้วเราก็จะลองทำ stand ดูนะคะ อันนี้เราต้องแกะกล่องก่อนนะ มันถึงจะทำเป็น stand ได้นะคะ ซึ่งพอทำเป็น stand แล้วมันดูน่ารักมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าการเก็บเข้ามันค่อนข้างยากนะ มันก็ต้องดึงข้างบนแล้วก็เอาไปใส่ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่